สวัสดีค่ะนักเรียนแล้วก็ผู้ที่สนใจรักในการเกษตรทุกท่านวันนี้นะคะ วันนี้นะคะคุณครูนะคะก็จะมาสอนการทำแนวรั้วสวยๆด้วยต้นไม้นะคะ รั้วแปลว่า fence นะคะ fence F E N C E แต่ว่าตอนนี้นะคะก็แนวปลูกต้นไม้รักโลกรักโลกนะคะกำลังมาแรงนะคะ คุณครูก็เทรนแนวนั้นนะคะ ก็มีที่ดินอยู่นะคะ แต่ว่าก็เออตอนนี้ค่าราคาค่าก่อสร้างก็แพงนะคะ ฉะนั้นเราก็มาทำรั้วต้นไม้กันดีกว่านะคะ กินด้วยกินกินได้ด้วยนะคะรั้วที่คุณครูจะนำเสนอวันนี้ก็คือรั้วต้นชะอมนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาไปดูแปลงข้างๆนะคะ เขาทำสวยมากเลยค่ะ คุณครูก็เลยได้แรงบันดาลใจนะคะ เอามาทำเป็นแนวรั้วของตัวเอง แต่ว่าสวนของคุณครูก็มีไม่ไม่เยอะนะคะ คืออาณาเขตก็ไม่ได้กว้างนะคะ คุณครูก็เลยจะทำแค่สี่ต้นเท่านั้นนะคะ ตอนนี้ก็ได้ปลูกไปแล้วหนึ่งต้นนะคะ แบบนี้เห็นไหมคะปลูกไปแล้วหนึ่งต้น แล้วก็กำลังรดน้ำนะคะ ที่คุณครูต้องทำอย่างนี้นะคะ เพราะว่าที่ดินที่คุณครูอยู่นะคะ เมื่อก่อนเขาปลูกต้นยูคาแล้วทีนี้พื้นดินมันแห้งมาก คุณครูเคยปลูกแล้วปลูกแบบว่าขุดลงไปแบบนี้ แล้วก็เอาไป เอาต้นกล้าปลูกลงไปเลย เสร็จแล้วต้นไม้มันตายนะคะ คุณครูก็เลยเอ๊ะทำยังไงมันถึงไม่ตายเนาะ ก็เลยทดลองด้วยการเอาพอเราขุดหลุมเสร็จแล้วนะคะ เราก็เอาน้ำไว้แบบนั้นเลยนะคะ เสร็จแล้วเวลาผ่านไปหน่อยนึงมันก็จะค่อยๆยุบลงไปเหลือประมาณนี้นะคะ เราก็ค่อยเอาต้นกล้าลงไปนะคะ แล้วจากนั้นเราก็รดน้ำให้ชุ่มอีกครั้งหนึ่งนะคะ พอรดน้ำให้ชุ่มแล้วมันก็จะได้หน้าตาเป็นแบบนั้นนะคะ ก็จะทำให้พื้นที่ที่เราที่มันแห้งแล้งนะคะ ต้นกล้าอยู่ได้ไม่ตายนะคะ แต่ว่าต้องมารดน้ำทุกวันนะคะ มันถึงจะแตกใบอ่อนออกมาใหม่นะคะ ตอนนี้ก็เป็นเดือนเมษายนนะคะ วันที่แปดอ่าไม่ใช่แปดวันนี้วันเสาร์เสาร์ที่เก้าเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ ก็เป็นฤดูร้อนที่ร้อนมากนะคะ ฉะนั้นเราก็จะต้องมาปิด อ่า เราก็จะต้องมารดน้ำต้นไม้ทุกวันนะคะ แต่ว่าเราก็ไม่อยากขนาดรดน้ำทุกวันนะคะ ถ้าเป็นต้นกล้าใหม่ๆเนี่ย พื้นดินของคุณครูมันจะแห้งมากเลย เพราะว่าเขาเคยปลูกต้นยูคามาก่อน แล้วต้นยูคาเนี่ยมันจะดูดน้ำจากพื้นดินเก่งมาก แล้วมันก็จะทำให้ปลูกอะไรก็ขึ้นยากมากนะคะ เพราะว่ามันจะแห้งไวมากเหมือนกันค่ะ ฉะนั้นก็เลยต้องทำแบบนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูก็จะขอไปรดน้ำต้นไม้ก่อนนะคะ วันนี้ก็พามาดูวิธีการทำรั้วต้นไม้สวยๆแบบนี้นะคะ อ่ะ เดี๋ยวคุณครูขอไปรด ขอไปปลูกต่อก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูแปลงข้างๆนะคะ ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวพาไปดูนะคะ อืม ไหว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 นี่นะคะ โอ้เดี๋ยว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 เห็น ฮัลโหล อ่า นี่ นี่นะคะ นักเรียนเห็นไหมคะ รั้วที่คุณครูบอกนะคะ ต้นชะอมนะคะเนี่ย สวยไหมคะ อ่า เห็นไหม สวยไหมคะ โอเคค่ะ นี่ บรรยากาศร่มรื่นมากเลย เห็นไหมคะ รั้วชะอมเป็นแนวรั้วสวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวพาขี่รถไปดู นี่ สวยมากเลย เห็นไหมคะ รั้วชะอม ค่ะ โอเคค่ะ พามาดูรั้วชะอมแล้ว ก็ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้จบแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย